สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่ดสกุลสุขนเนาะกบกสบสานนอ้องสบายเคยเกา่าสมาเิ็ดพันกระปุ่นพี่น้องพันกระปุ่นกินกับปลาเผา 主任。 ช้องผนให้กินแซ่บเป็ดเจวให้กินเพื่อลำกันกินได้อีกทุกส

คิมมาหอดแ,แต่ว่าตโดนแตกตรงตอ่ะตรงนี้บุญออกไปเอาให้เนาะ ใกล้เพ่ตัวนึใกล้เพตัวนึงว้าขนหมนมมีมม่เลย ต้มนำ้ำเนาะน้ำอุน่นกันงาลงใส่เลย สบา,ายสบายอุย้ยเด็กกองตาเออมันดงดง,งอยู่บล้เอานยปิดไปเอาลูกซิบลูกง ปรุนาปรุพันเนาะพราเราอนำก่อเลยอือนำก่อเงียิ เออแม่น่ะของเจ้าเลยถาน้ำอุ่นกันมั้งต้มน้ำก็แหละชงหนาเขา้นได้ Se på den ได้อีว่าเจยาหวานเจ้าด <ised> ินเจยาสิใจข่นขึ้นขึ้นนานบจักเออเจ้าดินใส่น้ำตาใส่ใส่น้ำใส่น้ำปลาหลารมันก็ตายกลายเป็นตายมั้นหมบะ ข้อเดียวจะเป็นคือเมือนห้กทองเสื่อนในสดิตมาเพิมเนาะใส่น้ำหลายตรงหดนแึ่ง đây qua đây cái treo, coi, đang nằm, trong tàu nó. xanh nữa đây, cái này nè. mengtaku.

็สน,นักคิดทำเปล์พันกับอุ่นกบเกลี่ยมเสื่องอะต่าัติพอจบคิปไปแล้วก็มาคิดจะฝากคนใดคนึงกเป็นใจต่างซื้อกาเนาะสนัคิดนี่ไปแล้วที่นอกทลายดีบาย